ของไอ้แม่ของลูกสามีจ้ะที่เพิ่นจะทวงสิทธิ์ต่างๆให้ลูกสาวเพิ่น สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนอยู่กับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้ว เข้าป่าเห็ดจ้า ตอนนี้ก็คิดฮอดแต่ป่าเห็ดจ้า เพราะว่าไปพ้อป่าเห็ดเผิ้งหวานป่าเห็ดละโงกแบบว่า โอ้ย แบบว่ามีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกใหญ่ๆผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิป ไปย้อนเบิ่งได้จ้าคลิปเก็บเห็ดละโงก คลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานนะจ้าแล้วก็อาทิตย์นี้ก็สิอยากไปเก็บเห็ดอีกจ้าทุกคน มาเข้าเรื่องเฮากันเนาะจ้าสิ่งที่ทุกคน สิ่งที่ทุกคนต้องรู้เวลาแบบว่าเฮาแต่งงานกับฝรั่งก็คือ พินัยกรรมของสามีหรือว่ามรดกทรัพย์สินของสามีเนาะจ้ะที่ทุกที่เฮาต้องรู้เนาะจ้ะเนาะเราไม่รู้หรอกว่าอิหยังมันจะเกิดขึ้นเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องรู้พินัยกรรม สมบัติสามีเกี่ยวกับสมบัติสามีหยังต่างๆเนาะจ้ะเนาะก่อนที่อันนี้ข้อยสิเว้าในในส่วนโตของข้อยนะจ้ะก่อนข้อยสิแต่งงานนี่เนาะจ้ะก็คือสามีได้เฮ็ดไอ้พินัยกรรมไว้เนาะจ้ะได้เฮ็ดแบบว่าทรัพย์สินก่อนแต่งงานแม่นพินัยกรรมจ้ะหมายถึงแบบว่าทรัพย์สินก่อนแต่งงานก็คือสามีก็สิลิสต์มาว่ามีหยังแหน่มีหยังแหน่เนาะสมบัติของสามีก่อนที่จะแต่งงานก่อนที่ข้อยจะจดทะเบียนสมรสนะจ๊ะก็คือข้อยบ่มีสิทธิ์ในสินสมรสนะตรงนั้นเพราะว่าเราบ่ได้สร้างมานำกันจ้ะทุกคนเราไม่ได้สร้างมาด้วยกัน เราไม่ได้หามาด้วยกัน อันนั้นก็คือเป็นทรัพย์สินของสามีก่อนแต่งงาน อันนี้หลายๆประเทศอาจจะรู้หรือว่าบ่รู้เนาะจ้ะแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยก็คือแบบว่าทรัพย์สินของสามีก่อนแต่งงานเพิ่นสิเฮ็ดมาไว้ว่ามีหยังมีหยังมีแหน่ลิสต์ๆมาโอ๊ยข้อยละสะออนจ้ะทุกคนแบบว่ากีตาร์สามีแบบว่า สี่ห้าโตมีแต่ละตัวละสองสามพันเหรียญโอ๊ยถ้าขายเนี่ยว่ารวยเลยสิลักกีตาร์สามีไปขายซะบ่น้อเป็นตาแบบว่ารวยแท้ล่ะขายกีตาร์สี่ห้าโตนี่โตละบักแพงหนึ่งจ้ะอันนี้ก็คือแบบว่าเราไม่มีไอ้สิทธิ์ไอ้คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าครอบครองสมบัติของสามีก่อนแต่งงานเว้าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องรู้เด้อจ้ะว่าสามีนี่ของเรานี่มีทรัพย์สินสมบัติอะไรมั่งเนาะจ้ะจำเป็นมากๆที่จะต้องรู้ เผื่อเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นไปก่อนหรือว่าข้อยไปก่อนซี้เนาะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเรามี มีไอ้ มีสิทธิ์ ณ สมบัติของสามีบ่ แต่ว่าทรัพย์สินก่อนแต่งคือเราบ่มี เราบ่มีสิทธิ์จ้ะทุกคน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไปแตะต้องอิหยังต่างๆ นอกจากเขาเฮ็ดไว้ที่เขาเฮ็ดไอ้ไว้นี่ก็คือแบบว่า ป้องกันเพื่อแบบว่าเราหย่าก่อนซี้นะจ้ะ ป้องกันแบบเราหย่า หย่าแบบว่าแต่งงานแบบสองสามเดือน สี่เดือน หรือว่าปีหนึ่งซี้เนาะ เราหย่าสามีก็สิบ่ได้แบบว่ามาแบ่งสมบัติหรือว่าแบ่งอิหยังต่างๆที่เพิ่นหามาไว้ก่อนหน้านี้เนาะจ้ะ คือเพิ่นป้องกันไว้ ไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็มาฟังในส่วนของของข้อยเนาะจ้ะเนาะ ที่แบบว่าเราแบบว่าแต่งงานมาแล้วก็คือข้อยเป็นคนที่สิถามสามีบอกว่า ถ้าเธอเป็นหยังไปฉันสิได้หยังแหน่ หรือว่าถ้าฉันเป็นหยังไปลูกเธอสิได้หยังแหน่ซี้ มันเป็นสิ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องรู้ ไอ้ส่วนนี้ผู้ใดที่แต่งงานกับฝรั่งเนาะจ้ะ ใครที่แต่งงานกับฝรั่งหรือว่ากำลังสิจดทะเบียนแต่งงานกับฝรั่งต้องศึกษาไว้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีเคสหลายๆเคสให้เราได้ศึกษา เพราะว่าไอ้หลายๆคนแต่งงานกับฝรั่งพอไอ้สามีเสียแล้วบ่ได้สมบัติ แถมมีหนี้ให้คนที่อยู่ทางหลังจ่ายหนี้ให้จั่งซี้นะจ๊ะทุกคน อันเนี้ยคือเราต้องศึกษาไว้แล้วก่อนที่เราสิแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนกับไอ้สามีฝรั่งหรือสามีต่างชาติเนาะจ้ะ ในส่วนของข้อยคือข้อยถามจ้ะว่าถ้าเราเราบ่รู้ดอกจ้ะว่าผู้ใดสิไปก่อนไปหลังซี้ แต่ว่าเราจำเป็นที่เราจะต้องรู้ ข้อยนี่ถามสามีว่า เธอถ้าเธอเป็นหยังนี่ฉันสิได้อิหยังแหน่ซี้นะ เธอ ฉันสิมีสิทธิ์ในแบบว่าทรัพย์สินสมบัติหรือว่ามรดกของเธอบ่จั่งซี้เนาะ เพราะว่าจ้ะ เพราะว่าสามีข้อยนี่เลามีลูกสาวจ้ะ ทุกคนอาจจะยังบ่ทันได้รู้เนาะ ก็สิมาบอกตรงนี้ว่าสามีข้อยนี่ เขาเคยแบบว่ามีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งเนาะจ้ะ ก็คือถ้าแบบว่าเกิดอะไรกับสามีเนี่ยจ้ะ ข้อยกับลูกสาวนี่ อาจจะได้แบบว่ามาตกลงกัน เพราะว่าถ้าสามีบ่ได้เฮ็ดพินัยกรรมไว้ซี้ มันสิเกิดเรื่องราวไอ้ขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องศาลเพื่อที่จะเอาสมบงสมบัติ เอาอิหยังต่างๆของสามี ฉะนั้นนะจ๊ะ สามีเนี่ย สามีจะต้องรอบคอบ สามีจะต้องแบบว่าเฮ็ดไอ้พินัยกรรม เฮ็ดไอ้มอบทรัพย์สินสมบัติสิให้ลูก หรือสิให้เมียจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน สำหรับไอ้เมียใหม่อย่างข้อยเนาะจ้ะที่แบบว่าแต่งงานกับสามีมา มานี่เนาะ สิ่งที่ข้อยสิได้รับจากสามีก็คือ อ่ะ เป็นไอ้ประกันชีวิตจ้ะทุกคน เป็นประกันชีวิตที่สามีเฮ็ดไว้เนาะจ้ะ คือข้อยมีสิทธิ์ที่จะเบิกแบบว่าเบิกเงินส่วนส่วนนั้นเนาะจ้ะ แล้วก็ข้อยอาจจะแบบว่ามีข้อตกลงกับลูกสาวว่าเออแบบว่าให้ลูกสาวนำซี้นะ แบบว่าแบ่งครึ่งต่อครึ่งให้ลูกสาวจั่งซี้ เพราะว่าข้อยมีไอ้มีแบบว่ามีสิทธิ์ในแบบว่าประกันไอ้ประกันชีวิตสองสามีก็คือสองตัวเนาะจ้ะ มีมีสิทธิ์นะตรงนี้ก็คือสองตัวที่แบบว่าข้อยรู้นะจ๊ะ เพราะว่าข้อยต้องถามสามีบอกว่าฉันสิได้หยังเมื่อเมื่อถ้าถ้าเธอแบบบ่อยู่แล้วจั่งซี้นะจ๊ะ เราเราต้องรู้เด้อจ้ะทุกคน อันนี้มันเป็นสิ่งแบบว่าพื้นฐานที่เราจะต้องรู้เวลาเราแต่งงานกับฝรั่งฝรั่งมาอยู่เมืองนอก มาอยู่เมืองนาแบบนี้เนาะ มันจะได้บ่ได้เกิดปัญหาตามมาทีหลังจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ทรัพย์สินอิหยังต่างๆนี่ ที่สามีได้เฮ็ดไว้เด้อจ้ะ ที่สามีได้เฮ็ดไว้ก็คือ ถ้าเกิดสามีของเราเนี่ยว่าบ่อยู่แล้วจั่งซี้ สิ่งที่เราจะได้รับอาจจะเป็นแบบว่าของข้อยในข้อยสิเว้าในส่วนของข้อยนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าบ้าน รถ ไอ้ทรัพย์สินต่างๆของสามีนี่สิตกมาไอ้สิตกมาอยู่สิตกมาอยู่นำข้อย เพราะว่าข้อยเป็นเมียแล้วก็ข้อยบ่ได้ว่าบ่ได้แบบว่าหย่ากับสามีเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดอิหยังกับข้อยอีก สมมุติว่าถ้าเกิดแบบถ้าเกิดข้อยล้มหายตายจากไป ทรัพย์สินสมบัติต่างๆที่สามีแบบว่ายกมาให้ข้อย ก็จะตกไปเป็นของลูกสาวโดยอัตโนมัติจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าในส่วนของไอ้สามีข้อยแล้วก็ของข้อยเนาะจ้ะ ทรัพย์สินสมบัติต่างๆ ถ้าเกิดว่าสามีแบบว่าเสียแล้วหรือว่าตายจากไปแล้ว หรือว่าบ่อยู่แล้ว ทรัพย์สินสมบัติต่างๆก็สิตกมาเป็นของข้อย แล้วถ้าข้อยแบบว่าตายไปหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าบ่อยู่แล้วจั่งซี้นะ ทรัพย์สินสมบัติในส่วนของสามีก็สิตกไปเป็นของลูกสาวของสามี อันนี้ก็คือไอ้สามีของข้อยได้เฮ็ดไว้แล้วจ้ะ แล้วก็แม่แม่ของไอ้ของของลูกสาวสามีนะจ๊ะ เพิ่นก็ทวงเลยจ้ะ ทวงไอ้สมบัติของสามีให้ลูกสาว เพิ่นถามว่าไอ้ พินัยกรรมของสามีต่างๆ ยังเป็นชื่อลูกสาวบ่จั่งซี้นะจ๊ะ ยังเป็นชื่อลูกสาวบ่ ไอ้เมียเก่าเพิ่นถามนะ ถามว่าไอ้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะจ๊ะเนาะ ที่เขาสิทวงถามไอ้ทรัพย์สินสมบัติไอ้ให้ลูกเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็เฮาก็บ่รู้ดอกจ้ะว่า ไอ้สิ่งสิอิหยังหลายๆต่างๆสิเปลี่ยนไปบ่ ลางเทื่อไอ้สามีอาจสิบอกว่า เปลี่ยนก็ได้เนาะจ้ะ เปลี่ยนยกไปให้ลูกสาวเบิด หรือว่ามาให้ข้อยเบิด อันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะ ในอนาคตเนาะจ้ะ ลางเทื่อสามีอาจสิเออบ่ฮักข้อยแล้วจั่งซี้เนาะจ้ะ บ่ให้ข้อยไอ้จักสลึงสักบาท อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของสามี แล้วก็เป็นสิทธิ์ของไอ้แม่ของลูกสามีเนาะจ้ะ ที่เพิ่นจะทวงสิทธิ์ต่างๆให้ลูกสาวเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายไอ้ ณ ณ ส่วนตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย ลางเทื่อแบบว่ามันก็ยุ่งยากเดะจ้ะทุกคนที่แบบว่าเราแต่งงานกับไอ้สามีที่แบบว่ามีลูกติด มีลูกสาวหรือว่ามีลูกชายอิหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะ อันนี้มันสิลำบากในหลายๆอย่างจ้ะ ไหนสิแบบว่าไอ้ ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่ล่ะจ้ะ เรื่องไอ้พินัยกรรมหรือว่าสมบัติของสามีซี้ล่ะ มันสิมีปัญหากันจั่งซี้เนาะ ฉะนั้นเราสิต้องรู้นะจ๊ะ ต้องรู้แบบว่า กลไกไอ้กลไกพะนะ เว้าแบบว่าเป็นทางการแรงก็คือแบบว่า ทางเข้าทางออกไอ้สมบัติของสามีว่าเพิ่นสิให้ผู้ใดจั่งซั้นจั่งซี้ สิยกให้ลูกสาวหรือว่าสิยกให้เมียใหม่อย่างข้อยจั่งซี้เนาะจ้ะ หรือว่าสิยกให้เมียเก่าเพิ่น หรือว่าสิยกให้ลูกสาวจั่งซี้เนาะ อันนี้เราเราเราจะต้องรู้ สำหรับข้อยนี่ข้อยจำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินสมบัติของสามีเนาะจ้ะเนาะ เราไม่รู้ เราบ่รู้ดอกจ้ะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งแบบว่า เออ เขาอาจสิไปก่อนหรือว่าข้อยอาจสิไปก่อนซี้ แต่ว่าเราต้องถามสามีเราแบบว่า เออ ถ้าเธอเป็นหยังฉันสิได้หยัง หรือว่าถ้าฉันเป็นหยังลูกสาวเธอสิได้อิหยังในทรัพย์สินไอ้สมบัติของสามีที่มีอยู่ ณ ตอนนี้เนาะจ้ะ มันจะได้แบบว่าบ่ได้มีปัญหาตามมาทีหลังระหว่างไอ้เมียใหม่กับเมียเก่าหรือว่ากับลูกสามีเนาะจ้ะ สิได้แบบว่าบ่ต้องฟ้องซงฟ้องศาลให้มันยุ่งยากลำบากเสียเงินหลายขั้นตอนนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าเฮ็ดไว้เฮ็ดพินัยกรรมไว้ล่วงหน้า คือสามีข้อยเฮ็ดไว้นี่คือดีที่สุดแล้วจ้ะทุกคนเนาะ โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ข้อยก็เว้ายาวแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาทุกคนไปเก็บเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้อยขอตัวไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า